ลงเนี่ยกะลงปากท่อนี่กะอุ๊ย โอ้ตายเหกะปากเลย อยู่ปะวะ เมียกะ โอ้ยอยู่อยู่อยู่ เอาแล้วเอาแล้ว เอา เอาแล้ว เอาแล้วใส่ไหนไม่รู้อยู่ก็ นี่น้อย เด้อ เอ้ ก็บอกแล้วหมายเด็ด เดี๋ยวผมปิดคลิป อ่ะอรุณสวัสดิ์ยามเช้าคณะนานักตกปลาทุกท่านวันนี้มาพบกับผมในช่อง TUL Fishing เช่นเคยนะโดยวันนี้เราก็จะมาตีปลาช่อนข้างทางนะเห็นไหมเงี้ยไม่ใช่หมายวิ่งเด้อถามชาวบ้านถ้าใครได้ดูจากคลิปที่แล้วก็จะเห็นว่าผมคุยกับชาวบ้านนะชาวบ้านเขาบอกตกได้นะก็นี้เขาเพิ่งลอกใหม่ก็ประมาณนี้เลยวันนี้พาเซียนจะมาเชือดนะเซียนตู่นะก็ตอนนี้ก็ผมได้สองแต้มแล้วก็พี่ตู่ได้แต้มหนึ่งแล้วนะก็ไล่ๆกันไปก็ไม่รู้ว่าผลงานคลิปนี้จะเป็นไงนะเดี๋ยวอาจจะมีตกเหยื่อสดปลาดุกให้ดูนะหมายนี้ก็เดี๋ยวติดตามรับชมผลงานกันไปเรื่อยๆนะอย่าลืมกดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยอ่ะประมาณนี้แล้วกัน ไปลุยตามหาแต้มต่อไปกันดีกว่าฮะ let's go เอ้ยอย่าลืมเอ้ยลืมลืมแนะนำอุปกรณ์คันที่ใช้เป็นคันสปินนะวันนี้เป็น Pioneer Weight สิบสอง ยี่สิบฮะ โดนอีกแล้วเพิ่งเปิดคลิปอยู่โอ้โห ดูทุกคน สองแต้มเท่าแล้ว เรียบร้อยไม่ได้มาเชือดแล้วผมต้องรีบตามแต้มต่อไปเลยทุกคนมัวแต่เปิดคลิปนะ ไปลืมลอกเป็นชักกี้เอ้ย KastKing Chucky สามนะ ใส่ พี อี หนึ่งจุดห้าใส่ช่องหน้าสามสิบปอนด์เหยื่อเป็นกบยางเรื่อยเปื่อยอีกเช่นเคยนะไปลุยสองแต้มเท่าอะไรมัวแต่โม้เมื่อกี้สองหนึ่งไปลุยครับ โดนแล้วก็ ขำ ลงเนี่ยกะลงปากท่อนี่กะอุ๊ย โอ้ตายเหกะปากเลย โอ้โหกัดไม่เห็นนะบินเลยโอ้โห แต้มแรกมาแล้ว ตัวน้อย <laughs> บินมาเลยนะทุกคน กับกบยางเรื่อยเปื่อยอีกเช่นเคยนี่ประมาณนี้ ไปแต้มแรกมาแล้วไปลุย อยู่ปะวะ เมียก้า โอ้ยอยู่อยู่อยู่ ขึ้นได้เนาะ เออโชว์ความเหนียว โอ้โหโลกว่าแน่ตัวนี้ทุกคน เออนะ action น้ำน้ำกบยางเรื่อยเปื่อยแล้วนะจ๊ะ ดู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 เอา ปะ แจ๋วเลย เดี๋ยวตัวนี้ต้องชั่งกิโลนะเดี๋ยวชั่งให้ดูโลนะอ้วนตุ๊บ อือ ไปตามหาแต้มต่อไปฮะ very good ไหนก็มุมนี้ก็ที่ว่ามันดันมาลำกัดเนี่ย หัวเด้อ
หัวเด้อ
กัดแต่ ถ้าจะตัวน้อย มุมน่ะกะพุ่งออกมากัดแต่บัดโดน ถ้าจะตัวน้อยก็ยังเดิมหัว เอ๊มันจะได้มันนะ มันลอยอยู่แล้วเราไม่เห็น ไวแล้วนะ ไม่อยู่เว้ยเฮ้ย อยู่ข้างหน้านี่เองตัวสักสองสามขีดไม่เอาไม่เอา ฮะ เอาแล้วไอ้ยาปลามันเขินกล้องจริงด้วยทุกคน เป็นไงหมายเด็ดหมายเด็ดตอนแรกว่าจะพามาเชือดนะเออ เออไซส์ดีด้วย ครึ่งโลบอกแล้วหมายเนี้ยหมายเด็ดหมายเด็ด กินอะไรเนี่ย โอ้ ตอนนี้ก็นั่งตกอยู่สดปลาดุกนะ ไม่รู้จะได้เรื่องหรือเปล่า ก็ต้องรอชมผลงานกันต่อไป ประมาณนี้แหละ ลุงเมื่อกี้ขี่รถมาบอกลุงบอกได้ตัวสี่ห้าโลหนึ่งสองสามตัว อ่ะเราลองดูบ้างดิจะได้หรือเปล่าประมาณนี้นะเดี๋ยวถ้ามีปลาลากก็เดี๋ยวจะลองถ่ายให้ดู เอาแล้วเอาแล้ว เอา เอาแล้ว เอา เอาแล้ว เอาแล้วไซส์ไหนไม่รู้อยู่ก็ เออหันละ เอาแต่แต่เด้อ แต่แต่เด้อเฮ้ยมีอันนี้ละ
ผมต้องเก็บขนมละเก็บนะข้างหน้านี่ได้นะ แล้วไปก้างเหือมันกินนะเหือกินห้องกันนะ ไอ้เว้ยชวนติ๊กเลยเอาแล้วไปไหนผมเนี่ย
ดูมาแล้ว สักสองเนาะ เดี๋ยว gripper ก่อน ลงไหนก็ โอ้สองเกือบสามบอกก็ พี่เยอะก่อนอันนี้ฮะ
หายได้อีกอ่ะ
ได้อยู่ ดีมตื้นคันลงน้ำดึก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 อยู่ท่าน อ๋อก็ว่าลมเลยเนี่ย อ่ะเดี๋ยวอันนี้ก่อนนะทุกคน เนี่ยหลุดโขดเหรอ
กวนตีนขมับแม่ง
ไปชั่วโมงอะ เกินอยู่ก้าเมินอยู่นะ นี่น้อย เด้อ เออ
สามสี่วะเกือบสี่วะตัวเนี้ยสามปลายวะนะก็บอกแล้วหมายเด็ด เดี๋ยวผมปิดคลิปกันนะทุกคนดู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  เออมันในกล้องมันจะดูตัวเล็กนะแต่เทียบกับขากับพี่ตู่กับปลาดิ สามโลกว่าแน่เดี๋ยวค่อยชั่งที่ดูที่บ้านพี่ตู่นะเดี๋ยวปิดกล้องถ่ายรูปก่อนนะทุกคน โหใหญ่ด้วยนะตัวเนี้ยทุกคนดูดิ ไม่แน่หมายเด็ดนะคนนี้คนเดียวนี่เขาเก็บไปสี่แล้วนะหมายเนี้ย ไอ้คือไซส์เดียวกันหมดเลย น่าจะใช้กบยางโบโบน้อยเหมือนเดิมนะจ๊ะ แต่อยู่ไกลหน่อยน่าจะไม่เห็น เป็นไงเป็นไงดูนะทุกคน ผมพามาเนี่ยเมื่อวานผมมากัดไม่กี่ตัว <laughs> เดี๋ยวปิดกล้องนะ โอ้ยเต็มถังครับพี่ เจ๋ว นี่ อ่ะครับแล้วก็คงต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะผลงานปลารวมของคลิปนี้ก็คือทั้งหมด กี่แต้มน่าจะหกแต้มนะก็คือของผมสองแต้มมีไซโลตัวหนึ่งตัวจิ้วตัวหนึ่งแล้วก็ของพี่ตู่เป็นสี่แต้มนะปลาช่อนสามแล้วก็ปลาดุกโบ ก็ได้ชั่งน้ำหนักทีหลังนะก็ สองจุดห้า กิโลนะสองโลครึ่งก็คลิปนี้ผมต้องถ่ายคลิปปิดใหม่นะเพื่อว่าจะมาแถลงการคือ หมายที่ตกปลาดุกนั้นนะตอนเนี้ย ล่าสุดคือ วันนั้นผมไปซ้ำหมายก็คือวันที่ยี่สิบสามหรือยี่สิบสี่นี่แหละผมไปซ้ำหมายแล้วก็คือชาวบ้านเขาบอกนะว่า ผู้ใหญ่บ้านเขานำพันธุ์ปลานิลพันธุ์ปลาใหม่มาปล่อย
นอกเพิ่นบ่ฮื้อจอมนู้นน่ะเพิ่นซื้อป่ามาปล่อยแล้วนะเพิ่นซื้อป่าปีป่าดินตัวเพ่เพ่มาปล่อยน่ะถ้าบันติดป่าดินห้ามเอาน่ะ
อ่าครับผม แล้วตอนนี้เขาคือเขาห้ามตกแล้วนะก็กลายเป็นหมายวิ่งนั่นแหละก็คือเขาห้ามแล้วนะแต่ช่วงที่ผมถ่ายคลิปอ่ะ ผมถ่ายก่อนหน้าที่เขาจะปล่อยปลานะก็คือ ตอนนั้นยังเป็นหมายสาธารณะอยู่เขาเพิ่งลอกใหม่เพื่อที่จะเคลียร์ปลาใหม่เพื่อนำพันธุ์ปลาใหม่มาลงนะก็คือ ตอนนี้ก็ห้ามแล้วนะก็ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะก็อย่าดราม่ากันนะครับก็ประมาณนี้ละกันถ้าชอบคลิปนี้อย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่อง TUL Fishing นะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับโอ้หมายก็หายากอยู่ละก็เอามาพันปลามาปล่อยก็ไม่มีที่ตียิ่งกว่าเดิมอีกไปลุยครับ ฝากไว้ด้วยครับผม กบยางเรื่อยเปื่อยนะปักตะกร้าไปแล้ว